สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาออกแบบตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงผม จะตั้งชื่อมันว่า B-twin นะครับ เป็นตู้ double นะครับลักษณะ ลักษณะ ความหน้าเข้าหากันนะครับความหน้าเข้าหากัน แต่ว่าเปิดพอร์ตลมออกซ้ายขวานะครับโดย body ของเขานะครับสูง ห้าสิบหกนะครับ ลึกเจ็ดร้อยนะครับส่วนความกว้างด้านหน้าก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูมิตินะครับ แผ่นแผ่นหน้าอกก็ หกสิบ หกสิบเอ็ดจุดห้าเซนนะครับ ส่วนตัวกั้นด้านหน้าก็ ยี่สิบ ยี่สิบเซนนะครับผม พอร์ตลมนะครับพอร์ตลม ตัวนี้พอร์ตลมจะเป็นรูปโค้งนะครับรูปโค้งนะครับ คือเอ่อเราจะเอาแบบให้มันคล้ายๆกับตู้ดังๆเช่น ตู้ Nexo นะครับ หรือว่าตู้ L Acoustic ที่เขาจะทำ เขาทำผนังกันเป็นรูปโค้งแสดงว่ามันจะต้องมีลูปนะครับคิดว่านะครับตัวตัวโค้งนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเอ็กซเรย์ดูเนี่ยเนี่ยตัวโค้งซ้ายขวาเนี่ย แผ่นโค้งเนี่ยคือถ้าโค้งไม่มากมันจะมันจะ ดัดไม่ยากนะครับ ดัดไม่อัดไม่ยาก นะครับ โดยอาจจะใช้ ความร้อนหรือว่าใช้ แม่แรงดันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ พอร์ตโค้งนี่ผมว่ามันจะทำให้เกิดเสียง ลูปเสียง ซึ่งจะเป็นเสียงเสียง sub ที่ออกมาจากด้านหลังนั่นคือเสียงความถี่ ห้าสิบนะครับ ความถี่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เนี่ยจะเป็นความถี่ความถี่ต่ำที่เป็น sub bass นะครับ เสียงเสียง dump ว่างั้นเถอะเสียง dump จะออกมาด้านหลัง ส่วนเสียงเบสสายเบส เสียงวูฟเฟอร์เนี่ยมันจะออกด้านหน้านะครับ เพิ่ม เพิ่มความหนักหน่วงนะครับโดยการ ปรับองศาหน้าเข้าหากันนะครับ เมื่อได้ ได้มิติต่างๆแล้วเราจะค่อยๆออกแบบไปด้วยกันนะครับ หากท่านใดหากท่านใดคิด จะนำไปใช้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับลองออกแบบกันดูแล้วก็ มันจะได้แนวทางในการประกอบไม้ว่าประกอบยังไงนะครับ อันนี้คือแนวทางมันจะเป็นแนวทางในการประกอบไม้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับอ่าก็คืออ่า ตั้ง อันนี้อ่าตัดไม้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไม้หนึ่งร้อยยี่สิบโดยอ่านำมาประกบข้างละยี่สิบนะครับประกบซ้ายขวานะครับมันอ่าเขาจะได้ความกว้างด้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ มิลนะครับ เห็นไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับ ความลึกก็เจ็ดสิบปกตินะครับเจ็ดสิบปกติส่วนแผ่นแผ่นหลังก็คือเอามา เอามาใส่ด้านในนะครับตัดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อาจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าเท่าแผ่นไม้อัดนะครับ เนี่ยเราจะตีสเกลก่อนนะครับขั้นต้นเราด้านหน้าเราตีสเกลเข้าห้าสิบนะครับ อ่าซ้ายซ้ายขวาพอร์ตลมนะครับอ่า ขั้นต้น ขั้นต้นนะครับอ่า ยกขึ้นมา หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย แล้วก็เพิ่มเพิ่มสเกลละยี่สิบนะครับ เพื่อที่จะทำเอ่อเพื่อที่จะทำเส้นโค้งนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ตีขึ้นมาสองร้อยนะครับดันขึ้นอ่าสองร้อยมิลนะครับ ยี่สิบเซนนะครับ ทุกอย่างจะคู่ด้วยเส้นยี่สิบนะครับอันนี้คือฝาหลังนะครับฝาหลัง เสร็จแล้วตัวกลางนี่จะสองแผ่นประกบกันนะครับก็คือสี่สิบเซนนะครับ ความลึก ลึกเข้ามายี่สิบ อ่ายี่สิบเซนนะครับ ก็จะได้ รูปนี้นะครับเราจะขึ้นรูปไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็จะมาตีสเกลเส้นใส่หน้าลำโพงนะครับ ตีสเกลเส้นนี้นะครับ ดึงดึงยี่สิบหมดนะครับ เพราะว่าเราใช้แผ่นไม้อัดยี่สิบมิลนะครับไม้อัดยี่สิบมิล นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะไปตี เส้น ก่อนที่จะ ตีเส้นโค้งพอร์ตลมนะครับ เราก็หาจุดกึ่งกลางก่อนนะครับจุดกึ่งกลาง เพราะว่ามันจะใช้มุม มุมโค้งนะครับมุมโค้งมนนะครับเราตีทางนี้ก่อน โทษทีนะครับไม่ได้ดึง ไม่ได้ดึง โฟกัส นี่นะครับทางนี้เห็นครับทางนี้เห็นดึงมา นี่นะครับก็จะได้เส้นโค้งนะครับเส้นโค้ง ก็ ลองเอาเป็นแบบโค้งมานะครับเราเคยออกแต่แบบตรงนะครับ แบบโค้งมาเพราะว่า ถ้า ถ้าถ้าทำพอร์ตลมโค้ง นะครับไม่ดีนะครับค่ายใหญ่ๆอย่าง เค เอส สองแปด หรือว่า อาร์ เอส สิบแปด เนี่ยคงไม่ทำนะครับ นะครับ ผมก็เลยเออเราต้อง เอามาลองทำดูบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ปิดหลังนะครับก็คือ เราจะดึงออกมาเราจะทำลิ้นไปหกสิบเซนนะครับลิ้นหลังนะครับ ลิ้นหลังตัวนี้ มันจะได้เป็นการเสริมความมั่นคงนะครับ อันนี้คือแผ่นแผ่นติดดอกลำโพงนะครับแผ่นติดดอกลำโพง ก็จะยาว หก หกสิบเอ็ดจุดห้านะครับหกสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ตอนนี้มันจะ ลายตาหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีเส้นสเกลอยู่ด้วยเดี๋ยวเราจะ เมื่อวาดภาพเสร็จเราก็จะลบสเกลทิ้งนะครับ นะครับ วาดภาพเสร็จก็ลบสเกลทิ้งมันก็จะเหลือแต่รูปภาพที่เราจะเอาจริงๆเช็คดูนะครับถ้ามันขึ้น รอยปุก็แสดงว่า มันไม่มีรู มันไม่รั่ว อันนี้ บางเส้นก็ตัดทิ้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยกขึ้น อันนี้คืออมันจะให้เห็นถึงภาพว่าเราจะประกอบไม่อัดได้นะครับเราจะประกอบชิ้นส่วนนะครับอันนี้แผ่นฝาหลังนะครับยกขึ้นก่อน ห้าสิบ ห้าสิบสองเซนนะครับเพราะว่า บวกยี่สิบ ยี่สิบล่างบนมันก็จะเป็น เป็นหกสิบสี่นะครับ ห้าสิบสองเซนนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ ก็ เราก็จะยกขึ้นเท่ากันหมดนะครับห้าร้อยยี่สิบหมดเลย นะครับ ซ้ายขวานะครับ จากนั้นก็มายกแผ่น อันนี้แผ่นแผ่นติดลำโพงนะครับแผ่นติดลำโพงหรือว่าหน้าอกของมันนะครับ เสร็จแล้วก็ หาจุดศูนย์กลางนะครับเพื่อที่จะเจาะรูนะครับหาจุดศูนย์กลาง อันนี้ดอกสิบแปดนิ้วนะครับดอกสิบแปดนิ้วเจาะรู สองร้อยยี่สิบนะครับ รัศมีสองร้อยยี่สิบนะครับ ดอกสิบแปดรูเนี่ยเขาสี่สิบหกใช่ไหมครับสี่สิบหกเซน อ่าแล้วก็ เผื่อขอบไปสองเซนก็จะเหลือ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ มิลเป็นรัศมีสำหรับการเจาะรูนะครับ ผลักออกไปยี่สิบนะครับมันก็จะทะลุพอดีนะครับ เราก็จะได้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ เสริมตัวกลางนะครับเสริมตัวกลางอันนี้เป็นการเสริมความมั่นคงนะครับประโยชน์ของมันแค่เสริมให้มันแข็งแข็งแรงเฉยๆนะครับ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับตัวนี้ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ แผ่นนี้ก็คือ เป็นแผ่น ยี่สิบนะครับ หน้ายี่สิบนะครับยี่สิบเซนนะครับแล้วก็เจาะรูหน่อยนะครับ เจาะรูหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้มันไป ปิดกั้นพันธนาการเสียง นะครับ ดึงเข้ามาประมาณห้าสิบนะครับ ห้าเซนนะครับห้าเซน ผ่อนนี้ก็ห้าเซนแล้วก็ร้อยเซนนะครับ แล้วก็ห้าสิบ อ่าเราจะทำด้านบนเหมือนด้านล่างนะครับส่วนตรงกลางมันก็จะ เป็นส่วนที่เหลือนะครับอันนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับอันนี้ก็ดึงขึ้นไปห้าสิบ เราไม่ได้ วางแผนอะไรมาก่อนนะครับแล้วก็ ทำ ตามใจตาม ความคิดที่อยากจะทำนะครับ ลักษณะตู้แบบนี้นะครับ ที่เราออกแบบมามันก็จะ ความแตกต่าง จากแบบอื่นๆมันก็จะไม่แตกต่างมากนะครับก็มีทำกันเยอะแยะนะครับ ฉะนั้นเราจึงไม่ได้กังวลว่าเสียงจะออกดีไม่ดีเพราะว่ามันมีคนทำมาเยอะแล้ว <laughs> นะครับเพียงแต่ว่าเรามาทำ มาดัดแปลง มาดัดแปลงกันนะครับ นะครับ ซึ่งแนวความคิดของผมเนี่ย นะครับ ตู้ที่มี ลักษณะเป็นตู้ bandpass หรือว่าตู้หน้าเปิดเนี่ย นะครับตู้หน้าเปิดแบบ bandpass เนี่ย ที่มี port ลมหลังเนี่ย ผมว่ามันจะ มันเล่นง่ายนะครับมันจะทำให้ save นะครับ save กำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ที่ขับนะครับสำหรับ power นะครับและก็ save ดอกลำโพงได้ดีนะครับทีนี้เราก็จะมาเจาะรูนะครับ สำหรับ หูหิ้วนะครับใครจะเจาะแบบไหนก็ได้นะครับแต่อันนี้ลักษณะนี้ผม ทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆนะครับ โดยทำเป็นหูหิ้วสี่หูนะครับ ทั้งแนวตั้ง แนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ เราก็จะ ด้านบนเราก็ดึงเข้ามาหกสิบเซนนะครับส่วนซ้ายขวาจะดึงเข้ามาหนึ่งร้อยเซนนะครับ อันนี้หาจุดศูนย์กลางก่อนนะครับสำหรับ ทำมือหิ้ว ใครจะใส่หูเหล็กหรือว่าจะเจาะไม้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับถ้าเจาะไม้ก็จะต้องทำห้องให้มันด้านในนะครับอย่าลืมทำห้องเพราะว่า ลมมันจะออกมันต้องทำห้อง นะครับ บางคนก็ทำห้องด้วยไม้นะครับทำหูหิ้วใช้ไม้อัดเลยก็ได้นะครับหรือเอาง่ายๆก็คือซื้อซื้อซื้อเหล็กมาจะดีกว่านะครับเจาะรูสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปมันจะง่ายกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ย เราก็สามารถที่จะแกะสลักเจาะรูได้สวยนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีลูกเล่นไม่เหมือนกันนะครับในการทำมือจับนะครับบางคนก็ใช้ ใช้ฝาครอบเหล็กนะครับซึ่งแต่ละบริษัทแต่ละ รูปแบบก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับในการออกแบบ ให้สวยงามนะครับ ตู้ลำโพงเนี่ย ดูผิวเผินนะครับ ดูผิวเผิน มันก็เป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งนะครับเป็นเครื่องประดับเวทีทั้งทั้งที่จริงๆแล้ว มันไม่ได้ต้องการความสวยงามอะไรมากแต่ แต่พอเข้าไปเล่นจริงๆนะ เจ้าของระบบเครื่อง ก็ ก็จะ รู้สึกนะครับจะมีความรู้สึกว่าเออ นะถ้าตู้ไม่สวยมันก็จะ <laughs> มันยังไงอ่ะ มันจะทำให้เกิดความ ไม่ประทับใจแต่ถ้าตู้สวยมันก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะ นะครับ จริงๆอ่ะเพราะว่า มันก็จะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ <laughs> มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นจิตวิทยา ในการตั้งเครื่องเสียงเครื่องอะไรในงานเนี่ย มันเป็นจิตวิทยาในการดึงดูดลูกค้าเหมือนกันนะครับ ระบบ เครื่องเสียงเนี่ย ระบบลำโพงต่างๆเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาในการดึงดูดลูกค้าว่าโอ้งานจะใหญ่อลังการมันก็อยู่ที่ลำโพงนะครับ ถ้าลำโพง เราจะสังเกตเห็นยิ่งในห้างเนี่ย หรือว่าในงานที่เป็นงานที่โชว์โชว์ทั้งหลายแหล่เนี่ย เครื่องเสียงเนี่ย เขาไม่จะถลอกจะจะไม่ค่อยเห็นถลอกปอกเปิกนะ อ่า แต่ถ้าเป็นงาน อีกแนวหนึ่งอ่ะ โอ้โห มันจะ ดูไม่ได้เลยนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นงานงานที่โชว์โชว์ในเมืองในเนี่ย โดยเฉพาะตู้ลำโพงนี่ก็โอ้โหจะใหม่ตลอดเวลาเลยนะครับ อาจจะเก่าบ้างเขาก็จะทำต้องทำสีนะครับก็จะต้องทำสี นะ อันนี้ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ก๊อปมานะครับไม่ได้ ไม่ได้ก๊อปปี้ภาพเหมือนจากข้างนู้นมาใส่ข้างนี้นะครับก็คือเราทำการวาดขึ้นใหม่หมดเลยครับเราก็วาดเอา นะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ เอา ความเร็วเข้าไว้นะครับ ก็ย่นเวลาเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ หลายๆคนนะครับ หลายๆคนอาจจะ ไม่จำเป็นต้องมาดูแบบแต่ว่าหลายๆคนที่ชอบประดิษฐ์นะครับ อย่างผมเนี่ย พยายามจะค้นหานะครับชอบประดิษฐ์นะครับ บางทีมันก็ใจรักใช่ไหม บางคนถ้าเกิดได้ทำแล้วมันก็ใจรัก ผมเองก็ชอบในลักษณะนี้ พอไปเลื่อยไม้ไปจับไม้มันรู้สึกมันเหมือนงานอดิเรกอย่างหนึ่งนะ แต่ก็อาจจะมีการพัฒนาไปถึงขั้นเอออาจจะมี โรงงานเล็กๆนะ ในอนาคตเนี่ย เราจะพยายามผลักดันนะครับ ผลักดันให้ เบื้องบน <laughs> เบื้องบนมองเราบ้างใช่ไหม สำหรับคนที่ คนที่มีกำลังมีแรงที่จะว่า อยากจะลงทุนนะครับ เอส เอ็ม อี อะไรเนี่ยขนาดเล็กจริงๆไม่ใช่ว่า มองแต่ ยี่หลักล้านขึ้นนะครับหลักล้านลง ก็อยากให้มองประชาชนตรงนี้ ถึงจะแก้จนได้ นะครับเราจะ ให้อยากให้มองทางนี้ดีกว่า มองแต่ว่าประชาชนเรารายได้รายได้น้อยแต่ว่าไม่ยอมส่งเสริมให้เขาให้เขาโต นะครับให้เขาโต นะครับ หาแต่งาน หาแต่ ใช้แรง เขาเรียกว่าอะไรนะรับจ้าง มันก็ไม่สามารถที่จะ เป็นผู้ประกอบการได้ต้องส่งเสริมให้ คนรับจ้างกลายเป็นผู้ประกอบการ ใช่ไหมครับ เราก็ได้ ได้ได้ด้านหลังเห็นไหมครับเพจนะครับแล้วแต่แล้วแต่ใครใส่ยี่ห้ออะไรใครใส่แบบไหนนะครับบางคนก็ใช้แบบเจาะรูกลมบางคนก็ใช้เพจสี่เหลี่ยมเลยนะครับอย่างที่ผมเจาะเป็นตัวอย่างคือเป็นเพจสี่เหลี่ยม ก็ลงสีให้เขาซะหน่อยนะครับ อันนี้ใส่สีเทาไว้นะครับผม เสร็จแล้ว มันก็จะได้สำเร็จรูปแล้วนะครับเนี่ยสำเร็จรูปแล้ว เดี๋ยวเราจะ ตัวสุดท้ายก็คือ ฝาบนนะครับฝาบนเอาฝาบนมาปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวดูสเกลก่อนนะครับ อันนี้ก็ ดึงฝามาปิด นะครับ ตามสไตล์อันนี้ฝานี้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะว่าเราเราใช้ฝาข้างประกบนะครับเราไม่ได้ตั้งบนแผ่น นะครับถ้าตั้งบนแผ่นมันจะได้หน้ากว้างแค่หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ได้หน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับมันจะขยายออกข้างละ ข้างละสองเซนนะครับ ข้างละยี่สิบมิลนะครับ มันจะได้ตู้ที่กว้างกว่านะครับ ปกติที่เราออกแบบมาเราจะออกแบบแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เซนนะครับจะกว้างจะกว้างขึ้นนะครับผม สมมติว่าด้านหน้าเราใส่ตะแกรงเหล็กนะครับใน ในโปรแกรมนี้มันไม่มีไม่ได้โหลดตะแกรงเหล็กลงไปก็เอากระจกมาใส่ก่อน <laughs> สมมติว่าเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ เทสีใส่สีระเบิดนะครับ สีระเบิดมันก็จะทนน้ำทนฝนเพิ่มขึ้นอีกนะมันจะช่วย เขาเรียกว่าอะไรนะ เซฟไม่อัดจากการเปียกน้ำนะครับ ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่อย่าไปแช่น้ำแล้วกันเพราะว่ายังไงไม่อัดอะ <laughs> แช่น้ำมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ฝนตกอะไรถ้าเกิดใช้สีระเบิดอะไรมันก็จะช่วยได้พอสมควรนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับก็ใส่สีระเบิดนะครับ แล้วก็ได้ตู้สำเร็จที่โคลนนิ่งออกมาแล้วนะครับเหมือนกันแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะยาวหน่อยนะเพราะว่าเรามาออกแบบกันนะครับก็จะยาว ใช้เวลานิดนึงนะครับนี่นะครับ แล้วเรามาลองต่อดูสักสี่ตู้นะครับเอามา เอามาวางเรียงกันดูนะครับเป็น ดอกเป็นแปดคูณแปดนะครับแต่ว่าในนี้เรามองเป็นสี่ ลำโพงแปดดอกสี่ตู้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับเรียงกันดูนะครับ อันนี้เอ็กซเรย์ให้เห็นให้มองทะลุนะครับ เหมือนกันไหมครับเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือพอร์ตลมนะครับพอร์ตลมซ้ายขวานะครับ เราทำให้มุมมุมโค้งนะครับ พอเข้าใจว่า จุดที่ ค่าย ใหญ่ๆที่เขาทำมุมโค้งเนี่ยมันต้องมีเหตุผลนะครับมันต้องมีเหตุผลในการแปรผันของเสียง นะครับจะออก เสียง sub bass ที่ออกมาจากด้านหลังดอกลำโพงนะครับ มันจะต้องอมีการวนลูปมีการแปรผัน ของเสียงนะครับ นะ มันจะเพิ่มความหนักแน่น ความหนักแน่นของเสียงขึ้นนะครับ อันนี้ผมลองเอามาเรียงกันสี่ตู้นะครับ สี่ตู้นะครับนี่ เนี่ยถ้าได้ขนาดนี้นะครับโอ้โหงานนี้ก็ เล่นดนตรีสดได้สบายแล้วนะครับสำหรับเวทีสิบเมตร <laughs> นะครับสำหรับเวทีแปดเมตรสิบเมตรนะครับหกเมตรก็ ก็ได้นะครับหกเมตร หกเมตรก็ถือว่าสมดุลนะครับสมดุล สมดุลได้เรื่องเลยนะครับ ก็ จบเท่านี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม